สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ 38 นะครับ มาให้ปู่ย้ำให้โค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ บ่าวเฒ่ามาหาปู่แล้วท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้เดินทางมาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ หลัก 10 ปู่ถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อ 9 หลัก 10 บนนะครับ 8 หลัก 10 ล่าง นะครับ งวดเข้าก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ งวดบ่เข้าก็มีนะครับ บ่าวเฒ่าเดินทางมาหาปู่คือเก่านะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางพี่น้องนะครับ ถ้ามักถ้าชอบนะครับ ถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆ นี่แหละนะครับผม เอามาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม มื้อนี้แดดดีดีพี่น้องนะครับ มื้อวานกับมื้อนี้แดดดี แดดจนฮ้อนพุ้นละ เบิ่งแดดท่านผู้ชม แดดจนร้อนนะครับ เอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ผู้ FC ผู้เพิ่นอยากให้มาหาปู่อีกนะครับผม มื้อนี้ก็พาเดินทางมาหาปู่ท่านผู้ชม เข้าไปชม เข้าไปฟังนำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สาธุครับ
ปู่
วันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ท่านผู้ชมนะ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ 38 นะครับ บ่าวเฒ่ามาหาปู่แล้วท่านผู้ชมนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ มื้อนี้เดินทางนะผมมาหาปู่อีก มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับ หลัก 10 ปู่ก็ถือว่าเดินดีนะครับ หลัก 10 ปู่ก็ถือว่าเดินดีนะครับ เอานะครับ มื้อนี้มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้มาฟังนำกัน
0 กับ 1 คือเก่าแหล้ว
0 กับ 1 บ่ปู่ 0 กับ 1 นี่
ที่ตัวหลัก 10 มัน
หลัก 10 เอาพี่น้อง
10 ที่ตัวปู่ 0 กับ 1 เท่านั้น
ครับ FC ผู้เพิ่นถามหลัก 10 ล่างแม่นบ่ปู่ หลัก 10 ล่างถ้าสี่ตัว 0134 แม่นบ่ปู่ พี่น้องผู้ใดอยากได้สี่ตัวก็คือ 0134 แต่ว่าปู่จับเน้นให้ 0 กับ 1 บ่ปู่
เอา 1
เอา 1 เน้น 1
รอง 0
รอง 0 เท่านั้น
เอามาใส่ขึ้น
ที่ปู่ให้หลักหน่วยผม 6 7 8 แม่นบ่ปู่
นั่นแหละ
ครับ
มีเท่านี้ล่ะ
มีเท่านี้บ่ปู่
มีเท่านี้ล่ะ บ่มีเปลี่ยนดอก
บ่เปลี่ยนเลยบ่ปู่
บ่ บ่
หลัก 10 เดี๋ยวปู่สี่ตัวให้ FC นะครับ เอาพี่น้อง
บ่เปลี่ยนดอก
นี่ท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นถามมาอยู่ เพิ่นว่าหลัก 10 ล่างนะครับ ถ้าชุดเต็มสี่ตัวปู่มี 0134 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 0134 แต่ว่าปู่เน้นให้ 0 กับ 1 เด่นที่ 1 เอา จับใส่ 678 บ่ปู
เออ 678 พอ
จับใส่ 678 ชุดล่าง 678 นี่หลักหน่วยบ่ปู
เออ หลักหน่วยมัน 678
ครับผม
ใส่สำ
เน้นคู่ใดล่ะปู
ปูมัก
ครับ
17 แล้วมัก
17 ให้วงเลยบ่ปู
เออ 17 บ่
จับใส่กันเลยมันบ่ปู
เออ
0 กับ 1 เน้นที่ 1 ท่านผู้ชมนะครับ หลักหน่วย 678 นะครับ ก็จะได้ 06 07 08 นะปูเนาะ
เออ
16 17 18 เน้นคักๆ คู่ใดก็ปู
17
17 ชุดล่างเนี่ย
เออ แม่นละ
ตอนเน้นนี่คือเน้นหลักหนึ่งเนาะปู
เน้นหลักหนึ่งเลย
เน้นหลักหนึ่ง ตัวร่อง 0 เด้อพี่น้องเด้อ เด่นที่ 1 นะครับ ชุดบนนี่ปู
บนก็ 38 39 แล้วบนนะ
ครับ
นี่เด้อ หลักสิบบ่ทันเพียงเสียเด้อ นี่เด้อ
ครับ
มันเบิดแล้ว ปูไปต่อพุ่นละ ต่อหน้าพุ่นละ
ใช่ปู
อันมาหันเด้
ไอ้เมื่อกี้เนี่ยบ่ปู
เออ นั่นล่ะ
อ๋อ ต่อไป ไอ้ 0134 เมื่อกี้เนี่ย
เออ นี่ นี่
ครับ
นี่ ไปจักงวด
ครับ
พี่ปูออกมาใบหน้าพี่แล้วบัด
หลักสิบท่านผู้ชม หลักสิบล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาก็มา 8 ปูอยู่นะครับ มา 8 นะครับ 9 หลักสิบบนนะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ งวดเข้าก็มีเด้อพี่น้องเด้อ มีงวดเข้างวดบ่นะครับ มาหาปูคือเก่าท่านผู้ชม ชุดบนปู ที่ปูให้นี่หลักสิบบน 3 กับ 8 นี่ปู
นั่นละ 38 39 โลด
เอาหลักหน่วยปูคือให้ 0 กับ 1
มาตัวเก่ากัน มาตัวเดียวกัน
ใส่ปู อันนี้บ่ปู สูตร ชุดใดนี่ปู
เลขบน
ใส่ปูไม่ FC เพิ่นเบิ่ง
เลขบนเด้
อ๋อ นี่บ่ปู
เออ
โอ้ หลักสิบคือ 3 กับ 8
เออ นี่หลักหน่วย
หลักหน่วยอีกสูตร 8 กับ 9
เออ
อ๋อ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนหลักหน่วยเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อันนี้อีกสูตรหนึ่งบ่ปู
เออ นี่สูตรหนึ่งเลขบนเด้อ
อีกสูตรหนึ่งนะพี่น้องเด้อ หลักสิบก็ตรงกันอยู่ 3 กับ 8 นะครับ หลักหน่วยที่ปูให้ ที่มาหาปู ปูให้ 0 กับ 1 นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ปูว่าอีกสูตรหนึ่งคือ 8 กับ 9 นะครับ หลักหน่วยก็จะได้ 0 1 8 9 จับใส่ 3 กับ 8 นะปู
เออ นี่แหละ
เอา แล้วชุดบนเน้นคักๆ ตัวใดก็ปู
38 39 นี่
38 39
แม่น
มีชุดสามตัวบ่ปู
บ่ บ่
บ่มี เอาสองตัวเนาะปู เอาสองตัวนี่เนาะ
เออ มัน
เอาสองตัว เอาแต่ชุดสองตัวนี่เนาะปูเนาะ
เออ ชุดสองตัว
เน้นก็คือ 38 39 แต่ว่า 3 กับ 8 หลักสิบคือเก่า
เออ คือเก่านะ
เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ปู่ 38 นะครับ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เป็นแนวทางท่านผู้ชมนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบ ถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบนะครับ เบิ่งซื่อๆ คือบ่าวเฒ่าว่านะครับ หลัก 10 บน 3 กับ 8 นะครับ หน่วยบนนะครับ ปู่ให้ 0 กับ 1 มามื้อนี้อีกสูตรหนึ่ง 8 กับ 9 นะปู่เนาะ เดี๋ยวผมให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งก่อนปู่ อีกสูตรหนึ่ง 8 กับ 9 แม่นบ่ปู่
เออ
ที่ปู่ให้ก็มี 80 81 แล้วก็ 86 เด้อพี่น้องเด้อ 30 31 นะครับ มามื้อนี้นะครับ ปู่ว่าเน้น 38 กับ 39 นี่ครับ หลักหน่วยมีเพิ่ม 8 กับ 9 หลักหน่วย 01 89 และ 81 นี่ยังเน้นบ่ปู่ หรือเน้นสองคู่นี้
สองคู่นั่นบัดนี้
สองคู่นี้
เออ
ชุดล่างเน้นคักๆ 17 เนี่ยบ่ปู่
17
17 เอาท่านผู้ชม
นี่เด้อหลัก
นะครับ
10 เด้อ หลัก 10 สองตัวมาตัวมันบ่ทันพิเศษหรอก
ครับ
นี่ของมัน
เล่นเน้นคักๆ 0 กับ 1
นั่นแหละ
เอา
นี่บางหัน
ครับ
8 กับ 9
8 มาเนาะปู่เนาะ งวดเมื่อกี้ปู่ให้ 8 พี่น้อง หลัก 10 ล่าง 9 ก็มีมา 8 อยู่ เอาชุดล่างท่านผู้ชม หลัก 10 ล่าง 0 กับ 1 หลักหน่วย 6 7 8 นะ ปู่เน้นที่ 1 ได้อพี่น้องเด้อ เน้นคักๆ คือ 1 นะครับ เน้นที่หลัก 1 หลัก 10 นี่เน้น 1 เลยบ่ปู่
เออ เน้น 1 เลย
เน้น 1 เลย เน้นที่ 1 หลัก 0 06 07 08 นะครับ หลัก 1 16 17 18 ปู่ว่าผู้ใดมักชุดเดียว 17 นะครับ 17 หรือผู้ใดนะครับ มีหลักหน่วยแม่นๆ จับมาใส่ 0 กับ 1 เนาะปู่เนาะ 0 กับ 1
17 รองมากก็ 16 นี่แหละคันมา
ตัวรองคือ 16 เนาะปู่
เออ
17 กับ 16 เท่านั้น
เออ ตัวนี้
แต่ว่าตัวเดียวคือ 17
17
โอ้
รองตัวนี้
มั่นใจเลยบ่ปู่ 0 กับ 1 นี่
โอ้ย มันบ่ผิดหรอก
เออ หลัก 10 นี่มาตลอดอยู่แล้ว
แน่นอน
แน่นอน โอ้ ชุดบนนี่ปู่มักคู่ใดปู่ ชุดบน
39 เลย
นี่บ่ปู่นี่บ่
เออ มัก 39 บนมัก 39
มี 38 39 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่มมานะ เพราะว่าปู่หลักหน่วยว่าศูนย์ ที่แรก 0 กับ 1 มามื้อนี้ปู่ว่าหลักหน่วย 8 กับ 9 อีกสูตรหนึ่ง 39 38 นี่เลยบ่ปู่
นั่นแหละ มีเท่านั้นแหละ
เท่านี้ โอ้ หลัก 10 ล่างนี่เน้นนี่ มั่นใจคักเลยบ่ปู่
โอ้ย มั่นใจ ก็บ่มีสองตัวมันบ่ถือ
บ่มีสองตัวใดปู่
0 กับ 1
บ่มี 0 กับ 1 นี่
บ่ถือ
ต้องมี 0 กับ 1
เออ
หลัก 10 ล่าง เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้นะครับ ปู่ก็ยังมั่นใจหลัก 10 นะครับ หลัก 10 ล่างนะครับ 0 กับ 1 นะครับ ถ้าบ่มักชุดที่ปู่จับให้พี่น้อง ผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นจับมาใส่ แต่ว่าปู่เน้นให้ก็คือ 17 ตัวรองคือ 16 เท่านั้น ถ้าผู้ใดมักหน่อยคู่นะครับ ชุดบน 38 กับ 39 ตัวเน้น เน้นที่ 39 บ่ปู่ แคปหน้าจอ มัก 39 บ่ปู่
มัก 39
ตัวรอง 38
ใช่
หลัก 10 บนนี่ก็ 3 กับ 8 คือเก่า
คือเก่านะ
แต่ว่าหลักหน่วยปู่มีเพิ่มมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เพิ่ม
ที่แรกปู่ให้ 0 กับ 1 นับมามื้อนี้ปู่ว่าอีกสูตรหนึ่งมี 8 กับ 9 นับก็เป็น 38 39 นะครับผม โอ้ แต่ว่ามั่นใจนี่หลัก 10 0 กับ 1 แม่นบ่ปู่
แม่น
แต่ว่ามัก 1 นี่เด่นกว่าบ่ปู่
เด่น 1 กว่า
เด่น 1 เล่นบ่ปู่
1
โอ้ หลัก 10 ปู่แม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เอา นะครับ มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้นะครับท่านผู้ชม ปู่ 38 นะครับ หลัก 10 ก็ถือว่าแม่นนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณปู่ครับผม
เออ เจริญพรเด้อ โชคดี
ครับ สาธุครับปู่ กราบนมัสการครับปู่ นะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆท่านครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้โชคให้หมานครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ